สวัสดีครับมื้อนี้ผมน้าอ๊อฟตกปลาครับ เข้ามาออกไม้ครับอยู่บ้านสวนของพี่ม่อนครับ อ่า กับบรรยากาศธรรมชาติครับ มื้อนี้ทีมงานมากครับว้าเต็มครับนี่เป็นบ้านสวนของพี่ม่อนครับนะพี่ม่อนเสือขาวๆนะครับ
คอมเมนต์นะลูกประโยชน์ไม่เด็ดคอมเมนต์
นี่ครับ เขามาลองลุ้นกันเบิ่งครับว่าจะมีผลงานบ่ครับกับผลงานคือเก่าครับ ใส่เหยื่อตัวเดียวครับมื้อนี้ครับ เหยื่อหมานสีน้ำตาลครับลองเบิ่งครับ ไปลุยกันนะครับ
ตัวเลขคอยพ่อแล้วพ่อก็ต้องกดให้
ปลาแตกบึ้มๆอยู่จะเรา
เออ
เงินเข้าให้พ่อมันมาซื้อด้วยแล้ว
มันหนังบอลเป็นปลาคอครับ ขัดปลาคอโดนครับ โดนโดน ช่อนครับไปช่อนครับ
ว้าใหญ่ดิ
ตามันบอสอันนี้
มา
เปิดกล้องหรือเปิดกล้องหน่อยเนาะ
เปิดแล้วครับเปิดแล้วเออ ยกเลยครับยกลอยโอ้
ใส่ไปย้อนอยู่เนี่ยย่างย่างเจ้าเพื่อนเราย่างตัวนี้แล้วเท่า
ครับอู้
ปลาไหนปลาไหน
ปลาคอใส่สวยครับ กัดเงี้ยหมานสีน้ำตาลครับ เอาถ่ายรูปไหมนะครับถ่ายรูปไหมนะ
เฮ้ยเอาโทรศัพท์ฉันมาหน่อย
เจ็ดขีด
โอ้ในการในการ
แต้มแรกแต้มแรก
นี่ครับปลาคอไส้สวยครับ โอ้กระหมายธรรมชาติครับ มือนี้ครับ เก็บแต้มครับ
ตัวละเป็นโลก
โดนครับ โดนแล้วครับ โอ้ ปลาคอใส่สวยเลยล่ะตัวนี้ โอ้ โอ้หลุดซะบ่ นี่ครับ โอ้ เกาะ หลุดซะบ่ โอ้ เงียไปเกาะ เรียบร้อยครับ กับปลาคอใส่สวยครับ กัดเหยื่อหมานสีน้ำตาลครับ นี่ครับ สองแต้มครับ เหยื่อหมานครับไว้ใจได้ครับสุดยอดครับ เก็บแต้มครับ เอ้ยสวย นี่ครับ นี่ ตัวน้อยแท้ โดนครับ โดนแล้วครับ อ้าว ครับ ปลาคอใหญ่ครับ กัดเหยื่อหมานสีน้ำตาลครับ อู้ใส่นี่เกือบโลครับ สุดยอดครับ เหยื่อหมานไว้ใจได้ครับ นี่ครับอู้ เข่าเต็มสองตะขอเลยครับ นี่ครับใส่ถุงนี่เลย โอ้สุดยอดครับสองตัวครับ